ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและคณะหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดยะลาร่วมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ซึ่งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาหรือ NBT YALA ได้จัดบันทึกเทปโทรทัศน์รายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระหว่างวันที่ 17-21 กรกฎาคม 2566 ณ ห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐหน่วยงานเอกชนและประชาชนได้แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย